ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ก๋วยจั๊บไก่ใส่หมูยอนะคะ ก็เป็นอันเสร็จละ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินเพิ่งกลับจากมุกดาหารนะคะ เช้านี้แม่ทินก็จะมาทำต้มน้ำซุป ไก่ที่เหลือจากไหว้นะคะ ก็จะมาทำก๋วยจั๊บนะคะ จริงๆแล้วอยากทำก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเส้นไม่มีนะคะ ที่บ้านมีแต่เส้นก๋วยจั๊บก็เลยมาทำก๋วยจั๊บกินนะ ก็ต้มน้ำซุปไว้รอแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมผักกันนะคะ ของที่เตรียมทำวันนี้จะทำก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บไก่ ก็จะมีไก่นะคะ มีหมูยอ หมูยอจากมุกดาหารนะคะ ร้านแม่ไพลินนะคะ ถ้าใครไปมุกดาหารก็แวะซื้อได้นะคะ หมูยอเขาอร่อยค่ะ ของแม่ไพลินนะคะ ก็จะมีอันนี้คะน้าหลังบ้านนะคะ เอาแต่ใบค่ะ เด็ดใบมา เอายอดเผื่อเขาจะขึ้นใหม่อีก เสียดาย แล้วก็เส้นใหญ่นะคะ นี่ก็หลังบ้านนะคะ หลังสวนนะคะ แล้วก็ผักนี้ซื้อจากมุกดาหาร ซื้อมาหลายกำมาก สุดท้ายเหลือแค่นี้ค่ะ มันเหี่ยว มันแห้งหมดแล้ว เดี๋ยวแม่ทินจะเตรียมของก่อนนะคะ หอมแม่ทินปลูกเอง ใบจะเล็กนิดนึงนะคะ แต่ก็ปลอดสารพิษนะคะ เวลากินก๋วยเตี๋ยวหรือก๋วยจั๊บแม่ทินชอบใส่คะน้านะคะ มันอร่อยค่ะ หมูยอจากมุกดาหารนะคะ ร้านแม่ไพลินนะคะ หมูยออร่อยของมุกดาหาร ของร้านแม่ไพลินนะคะ เนี่ย มีแต่หมูหอมพริกไทยดำนะคะ ถ้าทำก๋วยเตี๋ยวไก่หรือว่า ส่วนมากทำที่แม่ทำคือก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ถ้าเอาไก่หุบบอลเหนียวแบบนี้มันจะอร่อยนะคะ เพราะว่าที่นี่ ไม่มีไก่บ้านนะคะ ส่วนมากจะเป็นไก่สามสายซีพี มันจะ เปื่อยยุ่ยค่ะ มันไม่อร่อย ถ้าใคร จะทำก๋วยเตี๋ยวไก่แนะนำให้เป็นไก่หุบบอลนะคะ ไก่มันจะเหนียวและเราจะต้มนานนิดนึง จะอร่อยนะคะ น้ำซุปก็พร้อมแล้ว นี่นะคะ ไก่ หมูยอ แล้วก็ผัก เสียงเครื่องซักผ้าจะดังหน่อยนะคะ หมูยอ แล้วก็หมูยอสดนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ ก๋วยจั๊บไก่นะคะ ใส่หมูยอ ก๋วยจั๊บไก่ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวแม่ทินจะกินคู่กับผักนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ พูดผิดพูด <laughs> คนแก่ก็แบบนี้ค่ะ หลงหลงลืมลืม ทำก็ทำแบบบ้านๆนะคะ ตัดต่อก็เอง ทำอะไรก็เอง ลูกบอกแม่อยากทำแม่ต้องทำเองได้ทุกอย่าง นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ทินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ก๋วยจั๊บไก่ใส่หมูยอนะคะ ก็เป็นอันเสร็จละ เบื้องหลังการถ่ายทำค่ะ ถ่ายทำเสร็จกินเลยค่ะ หิวค่ะ